สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้ กับ รัฐบาลไทยเนาะครับผม รัฐบาลไทยขนมไทยวันนี้เนาะมีตัวไหนบ้าง วันนี้ผมก็ทำให้เรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้มีไปดู2ตัวก่อนเนาะจับคู่มี05 37 78 04 38แล้วก็45เนาะ ตารางพารวยวิน2ตัว3ตัวก็มี405 837เนาะ3ตัวตรง ก็มี405แล้วก็837หนุ่มโชคจับให้แล้วเนาะนี่คือ รัฐบาลไทยวันนี้นะครับผมครับผมตารางพารวยก็เอาไปตัดเล่นเป็น2ตัว3ตัวก็ได้เนาะวินเอานี่อยู่ในนี้แหละอยากได้2ตัว3ตัวก็วินเอาอยู่ในนี้เด้ออันนี้คือที่ผมจับให้ก็มี2คู่เนาะเด่นๆก็มีเท่านี้ โอเคครับผมนอกเหนือจากนี้ก็สามารถเอาไปจับเองก็ได้เนาะแต่ว่าหนุ่มโชคจับให้แล้วโอเคครับผมวันนี้มี05กับ37เนื้อเด่นให้2ตัว วันนี้เน้นๆเนาะ ขอให้ทุกคนปังๆนะครับกับรัฐบาลไทยเนาะวันที่16ตุลาคม2567ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆมากๆนะครับครับผม รัฐบาลไทยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเอาเลย โอเคเนาะ แคปหน้าจอแล้วเราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิมเนาะปู่ของเรา ก็อธิษฐานเอาเด้อขอพรท่าน ให้ปังทุกครั้งแตกทุกรอบเนาะ รัฐบาลของเรางวดที่แล้วก็4884เข้าตรงๆเลย สุดยอดมากเลยเนาะโอเคครับผมวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ48อาจจะมาเหมือนกันเนาะ ออกลาวแล้วมาออกไทยก็ได้เหมือนกันเพราะว่า มันมีอยู่ในสูตรอยู่เนาะมีอยู่ในสูตรอยู่ทำให้ มี48ด้วยอาจจะมาออกหวยรัฐบาลไทยก็ได้เนาะ84ออกลาวงวดที่แล้วโอเคครับผมวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคน ขอพรขอ โชคจากปู่เด้อปู่จะเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เราเปิดหูเปิดตาเปิด ให้เราเปิดนี่ให้เราประตูโชคลาภให้เราเข้าหาเราเนาะใครไม่สวดไม่ขอก็ไม่ได้เนาะโอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับรัฐบาลไทยก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวย หนุ่มโชคนะครับ